คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี 2016.17 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาสีขาวค่ะ คันนี้ก็เพิ่งแต่งเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ ภายนอกใส่สเกิร์ตรอบคัน อุปกรณ์ต่างๆใหม่มาก รถเดิมๆเลยค่ะ รอยแต้มสี รอยซีลยางยังอยู่ครบชัดเจนทุกจุดค่ะ นี่นะคะ รถสภาพดีมาก ไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆ น็อตไม่มีขยับ นะคะ เดี๋ยวพาชมโดยรอบค่ะ ใส่เป็นแม็กวีโว ขอบ 17 ยางใหม่ ครอบกระจกแบบมีไฟค่ะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้าน ผ้าม่านชายคลุยอย่างหนาค่ะ นี่นะ แผ่นพาเลทไม่มีรอยเลยค่ะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดี เครื่องแน่น นะคะ มีคอนโซล ฟรีค่ะ นี่นะคะ เพิ่มความสว่างให้กับด้านหน้า ด้านบนนะคะ จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ การทำงานทั้งหมดของตัวรถ มีปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ ปุ่มทีวีจอสไลด์อยู่ด้านบนนะคะ มีหิ้งเก็บของเล็กๆนะคะ อยู่ด้านข้างค่ะ กล้องหน้ากล้องหลังครบค่ะ บันไดมีไฟ ประตูดูดค่ะ ปูพื้นใหม่ทั้งคันนะคะ คอนโซลอะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลที่แข็งแรงนะคะ สามารถนั่งได้ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ ลงเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้ ภายในหุ้มหนัง รอบคันค่ะ ผ้าม่านรอบคัน คันนี้ลงเป็นเบาะ 3 แถว 9 ที่นั่ง เบาะ VIP ไซส์ใหญ่ ทรงมิกกี้เมาส์ นี่นะคะ 3 แถว 9 ที่นั่ง นั่งสบายค่ะ ไซส์ VIP หลังคา แต่งใหม่ เป็นหลังคา VIP เต็มนะคะ คันนี้จะออกเป็นโทนนะคะแสงไฟออกเป็นโทนสีฟ้านะคะ เพิ่มความสบายตาให้นะคะ เราก็สามารถปรับระดับไฟได้ค่ะ เรามีรีโมทให้นะคะมีเซ็นเซอร์ให้ปรับระดับไฟได้ตามความต้องการเลยค่ะจะแบบ สว่างหรือว่า smooth อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดนะคะเป็นลาย ท้องฟ้านะคะมีดาวค่ะนะคะ คันนี้จะเป็นโทนสีไวน์แดงโอโรสแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะ ทำให้ภายในดู โดดเด่นขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ตัดด้วยดำค่ะทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า24นิ้วลำโพงกลางลำโพงแหลมค่ะ นะคะใส่เป็นสเกิร์ตแบบเรียบรอบคันค่ะ นี่ค่ะ กล้องหลังค่ะสามารถดูเป็นกล้องถอยได้นะคะ ตู้ซับอะคริลิกดอก10นิ้วตีครอบลำโพงซ้ายขวาเพิ่มความสวยงาม แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน สาวหลังค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังนะคะ ระบบไฟจะออกเป็นโทนแสงสีฟ้าทำให้ดูแล้วสบายตาค่ะ คันนี้นะคะราคาตามที่ลงไว้ด้านล่างนี้เลยค่ะมีดาว นิดหน่อยนะคะคุณลูกค้าได้รถสวยๆ VIP เต็มแบบนี้ไปใช้งานกันได้เลยค่ะ หรือว่าจะดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะคลิกที่สามเหลี่ยมมุมขวามือนะคะจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมบอกไว้นะคะ ว่าสเปคภายในนะอุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้างหรือว่าสนใจอยากดูรูปเพิ่มเติมคลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติได้เลยค่ะนี่นะคะพวงมาลัยใหม่มาก การใช้งานค่ะอยู่ประมาณ190,000นะคะ นี่ค่ะอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมใช้งานเราตรวจเช็คทุกระบบให้แล้วนะคะระบบเครื่องยนต์นะคะ ระบบของเหลวต่างๆเราจะ เช็คตรวจสอบให้ก่อนส่งมอบอีกรอบหนึ่งค่ะ สนใจนะคะมาดูรถจริงมาทดลองขับได้เลยค่ะคันนี้น่าใช้มากๆค่ะ